เอาละครับทุกคนครับวันนี้พวกผมนะครับเปเซอร์นะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกม Mr. Slick นะครับหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะกูก็โง่อังกฤษเหมือนเดิมนะครับว้าวและคือมันเป็นเกม ที่เราต้องผ่าครับเสาะของที่มันให้มาในด่านครับเป็น2ท่อนนะครับโอเคเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันเล่นกันยังไงนะครับโอเคครับไปดูกันเลยไป โอเคนะเริ่มมาเราต้องทำการกดค้างเพื่อยืดความยาวจากนั้นมันก็จะทำการผ่าแบบนี้ไง แล้วมันก็ผ่าแบบนี้ จากนั้นก็ผ่าไปโอเค โอเคแค่นี้นะครับแค่นี้จริงๆนะ มันแค่นี้จริงๆนะครับทุกคนครับ เกมแนวนี้มันก็จะมีแค่นี้ครับเป็นเกมเบาสมองนะทุกคนเนาะเพราะงั้นไม่ต้องคิดอะไรมากครับเป็นเกมที่แบบเราโอ้มันเน้นความฟินนะโอ้ฟินมากอะบอกตรงโคตรฟิน เอ้ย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  เออนี่ไงแล้วมัน What the fuck แนะนำให้ปิดเน็ตเล่นนะครับปิดเน็ตหรือ Wi-Fi เล่นจะดีมากเลยครับสำหรับเกมแนวนี้เนาะโอเคนะแล้ว โอเคกูต้องยืดให้มันยาวๆเข้าไว้ใช่ไหม เฮ้ยจ้ายืดยาวๆ กูก็จะโดนไม้ไม่โดน นี่ไงโอ้โหถลอกหมดเปลือก ได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหได้500สุดยอดเลยทุกคน แม่มันเชี่ยอะไรกันวะเนี่ย มันมีแค่นี้จริงๆเหรอวะเกมพูดเชี่ยอะไรเย็ดแม่ ค่อนข้างที่จะดูน่าเบื่อเลยนะครับทุกคนครับถ้ามันมีแค่นี้จริงๆอะเนาะ แล้วเชี่ยนี่ได้เสื้อ คือเราสามารถที่จะเปลี่ยนชุดได้ถูกป่ะ ใช่ไหม ชัวร์แล้วมันต้องใช้เพชรในการปลดล็อกนั่นไงเหมือนกับทุกเกมจริงๆ คือเหมือนกับทุกเกมไม่ได้จริงๆนะเว้ยพวกเชียนี่ คือมันต้องใช้มันสมองส่วนไหนในการเล่นวะ ว้าวช่วยแมวว้าวแล้วคือ <sighs> มันก็มีแค่นี้ทุกคน2 นาทีจบคลิป <laughs> เปิดมา2 นาทีเอาจบคลิปแม่งเลยดีไหม มันก็มีแค่นี้ทุกคนแล้วกูจะบ่นที่อะไรมากมายวะ ก็นะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับก็ไปหาโหลดเล่นก็ได้นะบอกเลยว่ามีแค่นี้จริงๆครับไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย นี่ไง โอ้ลูกเล่นก็เยอะดีเหมือนกันนะ แต่ ก็น่าเบื่ออยู่ดีสำหรับกูเนาะมันเกมเล่นฆ่าเวลานะครับทุกคนครับสำหรับใครที่ จะชอบเกมแนวนี้ก็ไปหาโหลดเล่นก็ได้นะ Mr. Slick หรือไม่ก็เกม Stair Run ที่กูเคยเล่นไปเนาะแล้วแม่งกระตุกด้วยไอ้เหี้ยโทรศัพท์กูกระตุกเกมแบบนี้เนี่ยนะโอ้ no เฮ้ยอย่า โอเค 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 ได้400ว้าวก็มีลูกเล่นเยอะกว่า ก็มีลูกเล่นดีอยู่นะ เพราะแม่งมีแบบ ลูกเล่นดีเนาะ มั้งนะ มั้งนะ ต้องเล่นไปเรื่อยว่ามันจะมีอะไร ตอนนี้น่าจะผ่านด่านใหม่เป็นด่านอวกาศแล้วปะ โอ้โห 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 นี่มันด่านเก็บเงินชัดๆ โอ้โห โอ้โห ชอบมาก ชอบมาก โอ้โห โอ้โห number one ชืบ number one number god นี่ไง นี่ไง ไม่ได้ เฮ้ย จ๊อบ เฮ้ยเซิร์ฟ ดี ดี นี่ไง แล้วเช่นอะไรเนี่ย มันด่านเก็บเงินชัดๆ ขอยาวๆหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ ได้คูณ0ทุกคนดูดิ เที่ยเลย ผ่านเลเวลนี้ได้มาเท่าไหร่ ได้มา0คล้ายกับเกมบางเกมที่ผมเคยเล่นไปนะ ยานอวกาศ นี่เซิร์ฟ ไอ้กุญแจมา1อัน ว้าว โอ้ เออ เอ้ย ได้400คนดีใจไหมเนี่ย ผ่าดาวโลกงั้นเลย โอ้โห รู้สึกฟินดีนะ รู้สึกฟินไปอีกแบบนะครับทุกคนแบบนี้เนาะ แม่งรู้สึกฟินยังไงไม่รู้อะ แบบมันผ่าแล้วคือมันเป็นระบบสั่นแล้วก็วืบ มันเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากนะ แบบเล่นไปมันก็รู้สึกฟินดีนะ เพราะมันสั่นไง มันสั่นนะ มันฟินยังไงไม่รู้อะ เราไปหาเราเล่นกันดูนะครับ ก็รู้สึกฟินมากๆเลยนะสำหรับผมเนาะ คือแบบฟินดีนะ ได้หัวเหรอ เชื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ยฟินมากแบบมีความสุข แบบมีความสุขแบบมันอธิบายไม่ถูกครับ ต้องไปหาเล่นกันเองนะแบบนี้เนาะ ก็คือแบบแม่ง เป็นอะไรที่แบบสนุกและมีความสุขมาก คือแบบมันเป็นเกมแบบเล่นถือว่าเราเครียดๆมาอะไรเงี้ยเราก็เล่นแบบคลายเครียดได้เนาะเกมแบบนี้เนาะ แล้วเช่นนี่อะไรเนี่ยโอเคโอเคได้สีเหลือง สีเหลืองสีเหลืองขึ้นไปอีกดิว้าว โอ้โหแบบมันเป็นอธิบายไม่ถูกครับแล้วกูจะพูดทำไมเนี่ยเยอะแยะไอ้เหี้ย โอเคนะพอเราได้เงินมาเท่านี้เราก็ทำการเอาไปสุ่มเนาะสุ่มอะไรดี มีหนวดมีสวดมีเซ็ตมีซุดเทียอะไรเนี่ย สุ่มอันที่แพงที่สุดแล้วกัน ได้มาเป็นชุดเทียอะไรวะเนี่ยชุดนักบุญเหรอ นั่นมีอะไรเกิดขึ้นปะ เอฟเฟกต์ไม่มีเหรอโอ้โหสรรหาจริง ถ้าดาวแตกกูจะเฮมากเลยเมื่อกี้เนี่ย ทำไมแม่งไม่ทำเป็นแบบนี่มันดาบ lightsaber นี่นะ Star Wars แล้วเชียนี่อะไรเนี่ยตัดใบพัดได้เหรอ อ๋อนี่คืออะไร เฮ้ยเราสามารถที่จะทำการซื้อแบบนี้ได้งั้นหรือ ว้าว โอเคนะครับทุกคนครับผมจะทำการเก็บเงินไปเรื่อยเนาะจนกว่าจะสามารถเจอร้านแบบนี้แล้วก็ซื้อแบบนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าเราใช้เวลานานแค่ไหนตอนนี้นะครับน่าจะเวลาประมาณไปหนึ่งบ่าย 2:32นะครับจะใช้เวลานานแค่ไหนในการเจอเก็บเงินแล้วก็ซื้อแบบอาวุธใหม่ได้เนาะโอเคตัดไปตอนที่ผมเจอเลยครับโอเคครับไป เอาแล้วทุกคนครับตอนนี้นะครับเราก็ได้มาเจอกับรถขายของเครื่องบินขายของที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคนะเราเข้าไปเลยนะ เอาละโอ้เหี้ยอะไรเนี่ยราคาถูกสุด แล้ว โอ้โหแล้วคือกูเอาตัวอื่นไม่ได้ด้วยว้าวสุดยอดไปเลยแล้วกูได้แค่นี้ว้าวแล้วกูต้องเล่นไปอีกใช่ไหมตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่าย 2:38เว้ย ตอนนั้นก็32ก็ประมาณ ไม่กี่นาทีหรอกนะโอเคงั้น เราจะเล่นไปจนกว่าเราจะเจออีกนะโอเคนะ <laughs> กูไม่จบง่ายๆหรอกจนกว่ากูจะได้อาวุธใหม่เย็ดแม่โอเคตัดไปเลยนะไปปึ๊บ เอาแล้วครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการมาถึงที่ขายอาวุธอีกแล้วนะครับมาดูกันว่ามันจะให้เราทำยังไงนะ เราสามารถซื้อได้แล้วครับโอเคเราสามารถซื้อได้แค่ดาบกากาครับ 8,000 นะครับ ได้แค่นี้ กูจะได้ค้อน 80,000 ได้ปะ โอ้โหได้ซื้อได้แค่ดาบกากา 8,000 นะทุกคนโอ้โหแต่ก็นะไม่เป็นไรครับเราก็ถือว่าเสร็จภารกิจไประดับที่1แล้วนะ โอเครู้สึกว่ามันจะผ่าได้ดีขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจเนาะ เป็นไงบ้างอะ ก็ปกติหรือเปล่าวะฮะ หรือมันแทงง่ายกว่าเดิมหรอหรือยังไงไม่เข้าใจ ก็ปกติไหมวะ คือแม่งดูฟินจริงๆทุกคน อู้ได้ 1,000เลย <laughs> เอาละครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ และอย่าลืมที่จะติดตามกันเป็นนานๆด้วยนะครับโอเคครับไปละบาย
ああ、ああ、セックスやりたいな。